Hello everyone, welcome to English Class with ครูฟ้าค่ะ โอเคค่ะ คาบนี้เรามาต่อกันที่แบบฝึกหัดเลยนะคะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยค่ะ โอเค everyone open your book page number 7 เปิดไปหน้าที่ 7 นะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยค่ะ โอเค everyone look at point A มองดูที่แบบฝึกหัด A นะคะ ข้อ A นะคะโจทย์เขาบอกว่า listen and write ให้นักเรียนฟังบทสนทนาต่อไปนี้ แล้วก็เขียนคำศัพท์ลงไปนะคะ โอเค Are you ready? โอเค let's go now พร้อมแล้วนะคะ ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
Page 7. A. Listen and write.
Number 1.
It's Tuesday.
Number 2.
It's Saturday.
Number 3.
It's Wednesday.
Number 4.
It's Friday.
Number 5.
What day is it today?
It's Sunday.
Sunday นะคะ เขียนลงไป
Number 6.
What day is it today?
It's Thursday.
Number 7.
What day is it today?
It's Monday.
Number 8.
What day is it today?
It's Tuesday.
โอเคค่ะนักเรียน เป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราจะไป part B นะคะ โอเค part B โอเค everyone look at part B. Part B เขาบอกว่า write the vocab on the blank ก็คือว่าเติมคำศัพท์ด้านบนนะคะ ลงไป ให้ตรงกับรูปภาพนะคะ ซึ่งข้อแรกนี้เขาถามว่า What day is it today? What day is it today? สัญลักษณ์นี้นะคะ ตัวย่อก็คือ THURS สัญลักษณ์นี้เป็นวันอะไรเอ่ย วันอะไรเอ่ยคะ วันพฤหัสเขียนลงไปเลย Thursday THURSDAY.
ต่อไปตัวนี้นะคะ ตัวนี้ขึ้นต้นประโยค ดูตัวอย่างตรงนี้นะคะ ขึ้นต้นประโยค มีให้อยู่แล้ว What day is it today? วันนี้วันอะไร เขียนลงไปเลย วันอังคาร It is Tuesday. ต่อไป อันนี้นะคะ ต่อไป What day is it today? ตอบเลยค่ะ ขึ้นต้นด้วยประโยค It is Sunday. อันนี้มีจุดให้นะคะ ต่อไปวันเสาร์ขึ้นต้นประโยคเลย เขียนเหมือนเดิม What day is it today? นี่นะคะ ใส่เครื่องหมายคำถามด้วยนะคะ แล้วก็ตอบเหมือนเดิม It is ตัวย่อ SAT มาจาก Saturday ก็คือตัวนี้ SATURDAY เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายอันนี้ ข้อสุดท้ายให้นักเรียนทำเองนะคะ โอเค เดี๋ยวจะไปหน้าถัดไปแล้ว Next ต่อไปหน้าถัดไปนะคะ หน้าถัดไปเขาบอกว่า read it ให้นักเรียนอ่าน listen and circle write the word มันจะมีบทสนทนาให้ฟังนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนวงกลมคำที่เขาออกเสียงนะคะ แล้วก็นำตัวอักษรมาเขียนด้านล่าง โอเค เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โอเค let's go now.
Page 8. A. Listen, circle, and write.
Number 1.
An, an, van.
Van นี่นะคะวงกลม van
Number 2.
Ought, ought, hot.
Hot, hot แปลว่าอะไรคะ ร้อน
Number 3.
At, at, cat.
Cat แมว
Number 4.
Add, add, dad.
Dad Dad แปลว่าอะไรคะ พ่อนั่นเอง
Number 5.
Ock, ock, sock.
Sock ถุงเท้าค่ะ
Number 6.
Up, up, cup.
Cup ถ้วยกาแฟนั่นเอง
Number 7.
Ox, ox, box.
Box กล่อง
Number 8.
Un, un, run.
Run วิ่ง
Number 9.
Um, um, drum.
Drum กลอง โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ โอเค เดี๋ยวคาบนี้ก็ให้ทำเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคาบหน้าเดี๋ยวครูจะมาลงคลิปต่อให้อีกทีค่ะ โอเคค่ะ See you.